แหวนหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว ดีไซน์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ใหม่ที่ทางร้านได้ทำการออกแบบให้ตรงกับใจลูกค้ามากที่สุดเลยค่ะ ซึ่งลูกค้ามีโจทย์ให้ซอคืออยากเลี่ยมแบบเปิดฉลุด้วย ฝังเพชรด้วย แต่จะเปิดฉลุอย่างไรในเมื่อ ตัว pattern ของแหวนเนี่ยนะคะที่ทำมาเนี่ยมียันหรือมีอักขระต่างๆ ที่แตกต่างจากทุกๆ รุ่น ซอก็นั่งคิดแล้วก็ทำการออกแบบได้สักพักหนึ่งแล้วพูดคุยกับช่างนะคะ ว่าเราอาจจะการล้อมเฉพาะบริเวณที่เป็นยันนะคะ อาจจะเปิดช่องไฟนะคะของตัวเม็ดมะยมนะคะที่อยู่ข้างๆ แล้วก็ล้อมตะข่ายนะคะ บริเวณยันที่อยู่ข้างๆ ให้ดูมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นโดยจะโชว์ท้องวงนะคะ ให้เห็นอักขระที่อยู่ด้านใน ออกแบบไปออกแบบมาก็ได้อย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะ คือสวยงามมากๆ ซึ่งงานของทางร้านนะคะที่ทำการขึ้นกับตัวเรือนให้กับลูกค้าเนี่ยจะเป็นงานทองคำแท้แบบ 90% ตรงนี้ก็ 91% นะคะห้างทองรักศิริคลองหลวงตั้งอยู่ปทุมธานีและตลาดสดไอยราหลังตลาดไทยคลอง2ให้บริการออกแบบชิ้นงานตัวเรือนขึ้นด้วยทองคำแท้แบบ 90% เต็มที่เสิร์ฟให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้าน ขึ้นงานโดยช่างทองฝีมือระดับอาจารย์ชั้นครู ที่เดียวที่ให้คุณได้มั่นใจกับงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์ทองสูงจริง สนใจส่งมาเลี่ยมทักแชทหาซอได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ